ตำนานกระบี่หานซาน ตอนที่168บทเสริมเฉียนอี้จือ วันที่หนิงเหวยมาซื้อสุราที่หงทงจี้หยวน เฉียนอี้จือกับอีชิชูก็ทะเลาะกันแล้ว อีชิชูรู้สึกว่าเฉียนอี้จือปากไม่มีหูรูดฝ่ายเฉียนอี้จือเองก็รู้สึกว่าอีชิชูมักทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ จนกระทั่งหนิงเหวยมารับกระบี่ทั้งสองก็ยังคงทำสงครามเย็นใส่กันเถ้าแก่เฉียนอารมณ์ไม่สู้ดี พอบรรดาลูกน้องเห็นสีหน้าเขาเช่นนั้นก็ต่างพากันหดมือหดเท้า เหล่าคนงานและพ่อบ้านในโรงรับจำนำต่างรู้สึกอึดอัดใจ บรรดาสานุศิษย์ในสำนักศึกษายงเชี่ยยิ่งน่าสงสาร เพราะจู่ๆเจ้าสำนักอีก็เพิ่มการบ้านเพิ่มการสอบ ซ้ำยังมีการเปลี่ยนแปลงระดับความยากและรูปแบบคำถามอีกมากมายหลากหลายขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ เจ้าสำนักอีผู้นี้ความรู้หลากหลายกว้างขวางทุกหนึ่งเข้าใจร้อยรู้หนึ่งเข้าใจร้อยไม่ว่าจะศาสตร์อันใดแปลกประหลาดไม่เป็นที่ชมชอบเพียงใดเขาล้วนสามารถตอบได้ แสงตะวันยามสาดแรงกล้า เมฆครามใบไม้เหลือง เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการออกจาริก ทว่าสานุศิษย์หนุ่มสาวจิตใจฮึกเหิมเร่าร้อนกลับทำได้เพียงเอาตัวรอดไปวันๆ อยู่ในสำนักศึกษาพวก ภาคเพียรเล่าเรียนฝึกฝนหมายไปให้ถึงฝั่งเรียกได้ว่าลำบากตรากตรำไม่มีหยุดพักบรรดาสานุศิษย์ทั้งหลายไม่มีใครรู้ว่าเจ้าสำนักอีเป็นอะไรไป เมื่อหลายวันก่อนเจ้าสำนักยังบอกอยู่เลยว่าจะพาพวกเขาขี่เจียวมังกร เที่ยวท่องชมทัศนียภาพยามสาดทะเลม่านเมฆพยับหมอก พร้อมมองดูภูผาลำธารทว่ายามนี้กลับเหลือแต่การบ้านที่ไม่มีวันสิ้นงานแก้ที่ไม่มีวันจบ ท่องเที่ยวยามสาดสิ้นหวังการสอบมากมายเหลือคณาขืนเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่แคล้วได้ทรมานตายกันหมดแน่ ก็เป็นเหมือนเช่นทุกครั้งอย่างไรก็ต้องให้พ่อบ้านชราข้างกายเฉียนอีจือช่วยเจรจากับเจ้าสำนักอีก่อน พวกท่านสองคนมีไมตรีต่อกันก็ไม่ใช่แค่ปีสองปีเรื่องเล็กๆน้อยๆเหตุใดต้องโมโหโกธากันเช่นนี้ด้วย อีกอย่างเฉียนเจริญเองก็สำนึกผิดแล้ว หรือว่าเขาสำนึกผิดจริงกันนั้นหรืออีชูได้ยินเช่นนั้นก็วางพู่กันที่กำลังเขียนออกข้อสอบใหม่ หัวข้อสัมพันธ์ระหว่างวิถีโคจรพลังปราณภายในร่างกับการพลิกผันลง พ่อบ้านชราพยักหน้าราวกำลังโขกกระเทียมโกหกตาไม่กระพริบ แน่นอนหลังจากท่านมาเฉียนเจริญก็รู้สึกตัวสำนึกผิดทันทีตำหนิติติงตัวเองให้พวกเราฟังทุกวัน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ไว้เขียนข้อสอบเสร็จก่อนแล้วข้าค่อยไปพบเขา ความจริงอีชูชูพึงพอใจง่ายมากนะ ซ้ำยังใจอ่อนง่ายมากด้วย เขาอุ้มหนูผีเก็บทรัพย์ที่นอนหลับอุตุอยู่บนเขาขึ้นมา ท่านอุ้มเจ้าหนูนี้ไปก่อนให้เขาได้ลูบมันเล่น ชาวบ้านชรายิ้มหน้าบานกลับไป เขาเคาะประตูห้องหนังสือของเฉียนอี้จือ เฉียนอี้จือกำลังหน้านิ้วคิ้วขมวดดูสมุดบัญชีราวกับไม่ค่อยพอใจกับบัญชีรายรับช่วงนี้นัก เฉียนเจินเหลินเจ้าสำนักอีบอกว่าอีกสักครู่จะมาเยี่ยมท่าน เฉียนอี้จือวางสมุดบัญชีลงทันทีขณะกำลังคิดจะลุกขึ้นจู่ๆก็นั่งกลับลงไป เก็บมุมปากที่ยกยิ้มขมวดคิ้วถามเหตุใดเขาถึงจะต้องมา ก็มาคืนดีกับท่าน ข้าได้ยินว่าเจ้าสำนักอีบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้ว พ่อบ้านชราประคองหนูผีเก็บทรัพย์ที่กำลังนอนตาระปือออกมาก็ส่งหนูผีเก็บทรัพย์มาให้เช่นนี้ไม่ใช่เห็นชัดอยู่แล้วหรือว่าเขาต้องการขออภัย เขาสำนึกผิดจริงกระนั้นหรือเฉียนอี้จืออุ้มหนูผีเก็บทรัพย์ไว้ในอกลูบมันอย่างได้ใจ ทว่าเจ้าหนูน้อยกลับไม่ร่วมมือด้วยมุดซ้ายมุดขวาหมายหลบหลีก กาลเวลาพิสูจน์ใจคนตลอดหลายปีมานี้ทุกครั้งไม่เข้าช่วงเทศกาลเขาล้วนต้องมาเยี่ยมท่าน ต่อให้เป็นชนรุ่นหลังในตระกูลเองก็ยากจะมีน้ำใจเช่นนี้ยิ่งไปกว่านี้ไม่ว่าจะบัญชีแต่งภรรยาหรือบัญชีฌาปนกิจ ล้วนแต่อยู่กับท่านที่นี่ไม่มีเก็บเอาไว้เองแม้แต่เหรียญเดียว ครั้งประโยคสุดท้ายพูดถึงเรื่องเงินขึ้นมาเฉียนอี้เจือก็หายโกรธทันทีก็ใช่ดิระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ไหนเลยจะมีความแค้นข้ามคืนและเมื่อเขายอมขออภัยข้าด้วยใจจริงเช่นนี้เช่นนั้นข้ายอมพบเขาก็ได้ ยังไม่ทันพูดจบเสียงของอีชิชูก็ดังขึ้นที่หน้าประตูยายข้าต้องขออภัยด้วยเรื่องนี้หาใช่ความผิดของข้าไม่ เขามาหงทงจี้หยวนบ่อยจนคุ้นเคยกับทางเข้าออกของที่นี่ดีไม่มีคนเข้ามารายงานและมีคนขวางหนูผีเก็บทรัพย์ดิ้นหลุดจากมือทั้งสองข้างของเฉียนอีจือกระโดดเข้าไปในอ้อมกอดของอีชีชู พ่อบ้านชราตะลึงคิดในใจไม่ครู่ไม่ใช่บอกว่าจะออกข้อสอบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาหรือไรเหตุใดถึงมาเร็วเช่นนี้มีเจียวมังกรขี่ทำให้เร็วเช่นนั้นกระนั้นหรือ อีชิชูกอดผีหนูผีเก็บทรัพย์ที่ข้าโกรธท่านไม่ใช่ไร้สาเหตุแต่เพราะท่านกระทำผิดก่อนหากไม่สำนึกครั้งหน้าท่านย่อมกระทำผิดอีกเช่นเดิมและนี่คือเหตุผลเรื่องนี้สานุศิษย์ในสำนักศึกษาข้าล้วนรู้ดีท่านอายุเท่าใดแล้วกลับยังคงไม่เข้าใจเขาหน้าบึ้งตึงคล้ายกำลังสั่งสอนสานุศิษย์โง่เขลาอารมณ์ขุ่นเคืองจุดงั่นอยู่ในอกเฉียนอี้จือคิดเรื่องนี้เจ้าบังคับข้าเองมีอันใดพูดออกมาบ้าง จะคู่ควรต่อการสั่งสอนศิษย์ที่พี่จี้เซียวได้อย่างไรเขายิ้มน้อยๆเจ้าพูดมีเหตุผลยิ่งนักมิน่าเล่าถึงหาคู่ร่วมบำเพ็ญไม่ได้ ท่านอีชิชูตะลึงนึกอยากเถียงแต่กลับอับจนไม่รู้จะสรรหาคำใดมาโต้เถียงนี่มันคนละเรื่องกันสองเรื่องนี้มีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือ อีชิชูสะบัดแขนเสื้อเดินจากไปพลางคิดในใจคืนนี้ไม่นั่งสมาธิแล้วออกข้อสอบหลักเรื่องบำเพ็ญพจน์ติดติดกัน36ชุดระบายความกลัดกลุ้มดีกว่าพ่อบ้านชราอดครวญอยู่ในใจค่อยกลับมาครานี้อยู่ไม่ทันได้ถึงครึ่งถ้วยชาด้วยซ้ำ กล่อมกลับมาครานี้อยู่ได้ไม่ทันถึงครึ่งถ้วยชาด้วยซ้ำเซียนเจิ้นเดินท่านดู ท่านทำเช่นนี้ไม่เท่ากับก่อกวนปั่นป่วนเถียงข้าคูคูแทงจะนำผู้ฝึกกระบี่หานซานหรือไร หลังพูดออกมาเฉียนอี้จือเองก็รู้สึกว่าตัวเองออกจะไร้เหตุผลเกินไปหน่อยถึงกระนั้นเขายังมีข้ออ้าง คำพูดนี้เดิมข้าก็ไม่ใช่คำพูดของข้าหากแต่เป็นคำพูดที่อริยกระบี่จี้เซียวใช้ยั่วโมโหข้าตอนนี้ข้าใช้ยั่วโมโหลูกศิษย์ของเขาตามกรรมตามสนองแล้ว คำพูดประโยคนี้เป็นเงาดำแรกในใจของเฉียนอี้จือคำพูดเป็นจี้เซียวพูดจริงๆแต่ว่าความผิดนี้ไม่ควรให้จี้เซียวเป็นคนแบกรับ เรื่องนี้ถ้าจะพูดต้องย้อนไปตั้งแต่มหรรณพแดนสวงพังทลายหูซื่อสิ้นชีวิตจี้เซียวกับเหมิงเสลีหายตัวไปช่วงครึ่งปีนั้นประมุขแดนสวงสิ้นแล้วอีชิชูประจักษ์พยานการต่อสู้ครั้งใหญ่เพียงหนึ่งเดียวขี่เจียวมังกรกลับมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เฉียนอี้จือฟังหลังประตูเชื่อมสวรรค์เปิดจี้เซียวกับเมิ่งเสลีก็ไม่ได้เลือกบรรลุมรรคาไปขึ้นสู่แดนเซียนเดิมอีชิชูเองก็มีโอกาสสามารถขี่เจียวมังกรขึ้นแดนเซียนได้เช่นกันแต่เขากลับขี่มันห่างออกไป เรื่องราวที่เดิมควรเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสุดท้ายกลับกลายเป็นรางไร้ความสำคัญยามนั้นคนที่อยู่ที่นั่นทั้งสามไม่มีผู้ใดสนใจเลยแม้แต่น้อยเฉียนอี้จือถอนหายใจเมื่อบรรลุถึงจุดสูงสุดก็ควรไปขจัดปริศนาที่ใหญ่ที่สุดกับแก่นแท้แห่งสัจธรรมของโลกนี่เรียกว่ากระทำในสิ่งที่พึงควร คิดไม่ถึงอีชิชูอารมณ์ตกต่ำว่าประมุขแดนสวงจะลงมือร้ายกาจเช่นนี้เขาใช้คำพูดล่อลวงอาจารย์ข้าเพียงเพื่อบีบบังคับให้ศิษย์พี่ ลงมือสังหารเขา เพียงเพื่อบีบบังคับให้ศิษย์พี่ข้าลงมือสังหารเขาสุดท้ายละทิ้งร่างเนื้อ หมายใช้จิตบินสู่แดนนอกพิภพผลลัพธ์กลับล้มเหลวประตูเชื่อมสวรรค์เปิดเขากลับไม่ได้ขึ้นไปหากรู้แต่แรกว่าเป็นเช่นนี้ไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้ว่าเขาจะสำนึกเสียใจหรือไม่ก็คงแค่เสียดายหาได้นึกเสียใจไม่เฉียนอี้จือถามเฉียวอีเจ้าอ่านบันทึกของเขารับช่วงสืบทอดพิธีมรรคาต่อจากเขาควรรู้ว่าความคิดอ่านของเขาไม่เหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป เหตุใดเขาถึงเลือกข้าเป็นผู้สืบทอดข้ากับเขาไม่มีอันใดเหมือนกันแม้แต่น้อยบางทีเขาอาจคิดว่าหากย้อนกลับไปยังวัยเดียวกับเจ้าเริ่มต้นเลือกหนทางใหม่เดินทางเดียวกับเจ้าอาจง่ายดายกว่านี้มากหรือไม่ก็อาจเพราะเห็นเจ้าหน้าตาดูดี อีชิชูเอ็ดจริงจังหน่อยสิศิษย์พี่กับอาจารย์ของเจ้าเล่าเฉียนอี้จือถามอย่างจริงจัง อีชิชูตอบว่าเหาะไปแล้วยอดเขาฉางจุนเล่าบินตามพวกเขาไปแล้วเช่นกัน เจ้าเลยกลายเป็นเด็กกำพร้า ท่านแม่ข้ายังอยู่ หนูผีเก็บทรัพย์ก็ยังอยู่ ไหนจะซนโสเจียวอีกสามอีก มีเพียงเจียวตัวที่สามเท่านั้นที่ต้องลำแสงจึงลอดมาจากประตูเชื่อมสวรรค์ ถอดร่างเจียวออกกลายเป็นมังกรส่วนเจียวอีกสองตัวเจ็บปวดรวดร้าวกับเรื่องนี้ยิ่งยวด เจียวตัวที่หนึ่งกล่าวว่าเหตุใดเจียวตัวที่สามที่โง่ที่สุดถึงได้กลายเป็นมังกรก่อน เจียวตัวที่สองคงได้บอกว่าเจียวโง่ก็มีวาสนาของเจียวโง่ พวกเราถอยหลังมีแต่เขาเท่านั้นที่คืบหน้าชะตาคงลิขิตเอาไว้แล้วให้เขามีโอกาสได้กลายเป็นมังกร เฉียนอี้จือถามอีกแล้วพวกเขาบินไปที่ใดแล้วเจ้าไม่ลองไปตามหาดู ข้าไม่ไปพวกเขาคงมีเรื่องมากมายที่ต้องพูดคุยกันข้าไม่อยากไปเกะกะ เฉียนอี้จือคิดเมิ่งเสลีตั้งจิตหามรรคาวิถีของตนเองพบ ส่วนศิษย์พี่จี้เซียวเพื่อช่วยคู่ร่วมบำเพ็ญออกกระบี่ที่แข็งแกร่งที่สุดโดยไม่หยุดคิด พวกเขาทั้งคู่ต่างทำลายอุปสรรคได้สำเร็จเสมือนหนึ่งได้รับชีวิตใหม่ บางทีนั้นอาจเป็นช่วงเวลาเอ่ยความในใจไม่เหมาะที่เสี่ยวอี้จะปรากฏกาย เฉียนอี้จือเอ่ยขึ้นเออต้องให้ข้าเลี้ยงเด็กอีกแล้วเหรอข้าไม่ใช่เด็ก ยอดเขาฉางชุน เคลื่อนออกจากนภาเหนือทะเลหนานไห่ไปตั้งอยู่แถบเขาเซี่ยซานในแดนอสูร เป็นพื้นที่สีเขียวเพียงหนึ่งเดียวท่ามกลางหิมะขาวสล่างกว้างไกล ระหว่างเมิ่งเสลีกับจี้เซียวพวกเขามีคำที่ต้องพูดต่อกันจริงๆทว่าไม่ได้เหมือนอย่างที่เฉียนอี้จือคิดไว้ เขานั่งเคียงไหล่อยู่บนลานทัศนายอดเขาฉางชุนมองดูดวงดาว บน ฟากฟ้าเหนือเขาเซี่ยซาน บนสะพานใต้สะพานเมืองหันเหมินแรกพบยากลืมเลือน ต่อมายามอยู่ในอันตรายท่านได้ช่วยข้าเอาไว้ข้าแอบมีใจให้กับท่าน เป็นมนุษย์ฝึกเพียรบำเพ็ญทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นเพราะท่าน เข้าสู่มรรคาวิถีก็เพราะท่านเป็นคนชี้นำ เมิ่งเสลีพูดช้าๆว่าข้าเองก็มีอิสระ ควรมีทางของตนเองวันนี้ตอนตั้งจิตมรรคาข้ารับรู้ได้แล้วว่าตนเองยามนี้ไม่เหมือนกับเมื่อก่อน จี้เซียวกุมมืออีกฝ่ายเซี่ยหลีข้าอยากอยู่คนเดียวสักระยะกลับไปเผชิญหน้ากับฟ้าดินใหม่อีกครั้ง ก่อนหน้านี้ท่านเคยบอกว่าข้ามีอำนาจในการเลือกท่านยังรักษาคำพูดอยู่หรือไม่ แน่นอน เช่นนี้ถึงจะยุติธรรมต่อเจ้า โลกนี้ไม่ได้มีแต่ดอกจินซือเถาเหนือยอดเขาฉางชุนเท่านั้น หากแต่ยังมีดอกสาลี่ ดอกชิ่ง ดอกไห่ถาง และบุปผานานาพรรณนับไม่ถ้วน เช่นนั้นท่านก็ปล่อยเถอะ เมิ่งเสลีนิ่งเงียบ จี้เซียวก้มหน้าพบว่ามืออีกข้างหนึ่งของตนกุมแขนเสื้อเมิ่งเสลีแน่น เม็ดสนห่อนี้ข้าแกะไว้แล้ว เจ้าเก็บไว้ค่อยๆกิน เมิ่งเสลีรับถุงสัมภาระหนักอึ้งมาถือไว้ยิ้มอย่างพึงพอใจ พอกินไปได้ครึ่งปีพอแล้ว วันต่อมาจี้เซียวไปหาเฉียนอี้จือที่หงทงจี้หยวนเขาต้องการยันเก็บปราณกับยันผนึกชีพจร เฉียนอี้จือมอบของให้กับเขาแต่กระนั้นก็ยังคงไม่เข้าใจมรรคาวิถีของท่านล้ำลึกอัศจรรย์โดดเด่นเหนือผู้ใดยังต้องใช้ยันปิดบัง ระหว่างคู่ร่วมบำเพ็ญชะตาชีวิตเชื่อมโยงถึงกันแม้ความเคลื่อนไหวเล็กน้อยอันใดก็ล้วนสัมผัสรับรู้ได้ ดังนั้นใช้ยันย่อมเหมาะสมกว่า เช่นนั้นก็ตามเขาไปเลยตามไปอย่างเปิดเผยจะเป็นอะไรได้ เขาตั้งจิตมรรคาต้องการเผชิญหน้าฟ้าดินเพียงลำพังนี่เป็นเรื่องดีจี้เซียวกล่าว เฉียนอี้จือพยักหน้าติดๆใช่แล้วทุกคนล้วนเป็นผู้บำเพ็ญพรตเหตุผลล้วนเข้าใจได้ว่าระยะเวลาครึ่งปีท่านยังคงปล่อยวางเขาไม่ได้ใช่หรือไม่รักผูกพันแน่นหนักจะคุยอันใดเรื่องปล่อยวางเฉียนอี้จือนิ่งคิดอยู่ในใจนึกไปถึงว่าศิษย์พี่จี้เซียวเองก็จะมีวันนี้ด้วยเช่นกัน เขาโบกพัดดูความครึกครื้นตามความเห็นข้าท่านอย่าไปดีกว่า รออยู่เขาที่ยอดเขา อยู่รอเขาที่ยอดเขาช้างชุนเถอะไว้เขาเลี้ยวพ้นหัวเลี้ยวนั้น ถึงตอนนั้นเขาก็จะกลับมาเองครึ่งปีนับเป็นอะไร10 ปี8 ปียังไม่นับว่ายาวไหนๆอายุขัยของท่านก็ยืนยาวยิ่งกว่า ท่านส่ายหน้าหมายความว่าอะไรที่ข้าพูดไม่มีเหตุผลหรือจี้เซียวทำเพียงพูดออกมาประโยคหนึ่งเจ้าพูดมีเหตุผลยิ่งนักไม่น่าเจ้าถึงไม่มีคู่ร่วมบำเพ็ญ พูดจบเขาก็หยิบยันเดินจากไปเฉียนอี้จือที่ถูกปล่อยทิ้งไว้เพียงลำพังราวกับถูกอัสนีบาตฟาดใส่ กว่าจะได้สติกลับมาอีกครั้งก็หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ร้ายกาจนัก อีชิชูปลอบใจเขาศิษย์พี่ข้าเป็นผู้ฝึกกระบี่เพียงหนึ่งเดียวของหานซานที่มีคู่ร่วมบำเพ็ญเถียงไม่ชนะเขาเป็นเรื่องธรรมดา เมิ่งเซหลีปกปิดชื่อแซ่เก็บซ่อนเพียรบำเพ็ญเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในตลาดเยี่ยงสามัญชน เสียงผู้คนอึกทึกเสียงสัตว์เลี้ยงเอะอะทว่าจิตมรรคาของเขาก็คือการปกป้องคุ้มครองสรรพชีวิตด้วยเหตุนี้เขาจึงชื่นชอบความมีชีวิตชีวาเช่นนี้ยิ่งนัก ตอนหนึ่งเดือนแรกยังไม่คุ้นเคยนักไม่ใช้พลังปราณทำอะไรล้วนไม่ราบรื่นก่อผนังซ่อมหลังคาจุดไฟทำครัว ฝ่าฟืนหาบน้ำต่อราคาโชคดีที่มีบ้านช่วยเหลือ เพียงแต่ทุกครั้งที่เขาไปถึงที่แห่งใดแห่งหนึ่งก็มักมีเพื่อนบ้านหยิบยินดียื่นมือช่วยเหลือยามรีบเร่งเดินทางก็มักมีนักเดินทางให้ได้พบเจอแม้จะคลุกคลีกันไม่มากแต่เขาก็มักรู้สึกดีต่อคนเหล่านั้นง่ายๆเสมอครึ่งปีผ่านไปเมิ่งเสลีกลับมาถึงเมืองหันเหมินจิตมรรคามั่นคง คิดอ่านเข้าใจ จี้เซียวเองก็กลับมาแล้วเขาย้ายยอดเขาช้างชนจากแดนสูญกลับสู่ที่ดั้งเดิม โลกผู้บำเพ็ญพรตสั่นไหวเฉียนอี้จือกับอีชิชูมาหาจี้เซียวที่หานซานแต่กลับไม่พบ กลับไปพบคนที่หอสุราในเมืองหันเหมินเมิ่งเสลีนั่งกินเมล็ดแตงอยู่ตรงที่นั่งริมหน้าต่างจี้เซียวนั่งแกะเมล็ดแตงที่โต๊ะด้านหลังอีกฝ่าย เฉียนอี้จือไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ของคู่ร่วมบำเพ็ญคู่นี้เวลานี้เป็นเช่นไรจึงได้แต่ยังเทิมถามเมิ่งเสลี ทันเวลาสั่งอาหารพอดีพวกเราสี่คนแยกนั่งสามโต๊ะคงไม่เหมาะไม่สู้ต่อโต๊ะนั่งด้วยกันจะได้สั่งอาหารเพิ่มได้อีกสองสามอย่าง จี้เซียวชำเลืองมองเมิ่งสลีรออีกฝ่ายพยักหน้า เมิ่งเสลีรู้สึกหน้าขันเช่นนั้นก็นั่งด้วยกันเถอะอีชิชูสังเกตเห็นโต๊ะที่อยู่ข้างๆนั้นเป็นสานุศิษย์วัยกำดัดคู่หนึ่ง บนร่างคืออภรณ์สำนักศึกษาย่งเชี่ยพวกเขาสองคนเจ้าป้อนคำข้าคำหนึ่งข้าป้อนเจ้าคำหนึ่งจิตปฏิพัทธ์ผูกพัน ครั้นหันมองมาที่โต๊ะของพวกตนจี้เซียวสั่งไร้สนอีกจานกำลังแกะเปลือกให้เมิ่งสลีเมิ่งสลีกินพลางเหม่อลอยไปพลาง คล้ายกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง อยู่ๆมือที่กำลังคีบอาหารของอีอี้ชูก็สั่นเพราะได้ยินเสียงอี้จือถ่ายเสียงพูด เพียรบำเพ็ญสูงล้ำมีประโยชน์อันใด สู้พวกคนหนุ่มสาวก็ไม่ได้ไร้เดียงสาหน้าขายหน้า อยู่ๆเมิ่งสลีก็เงยหน้าขึ้นถามเป็นท่านกระมังคำพูดประโยคนี้ไม่มีหัวไม้ไม่มีหัวไม่มีหางอีชิชูและเฉียนยือต่างพากันตะลึงงันจี้เซียวพยักหน้าลังเลวิตกกังวลเล็กๆหากทำเจ้าไม่พอใจข้า เมิ่งเสลียยิ้มที่แท้ก็เป็นท่านเป็นท่านจริงๆ ไม่ว่าคนผู้นี้จะเป็นอริยกระบี่จี้เซียวเป็นศิษย์นามเสี่ยวถึงอินหรือเป็นอาจารย์สอนหนังสือท่านใดที่บังเอิญพบเจอในตลาด เพื่อนบ้านที่พำนักอยู่เพียงลำพังศิษย์สำนักแพทย์จอมยุทธพเนจรตกยากบัณฑิตที่สอบไม่ผ่าน ไม่ว่าจะเกิดมาอีกสักกี่ครั้งหน้าตารูปร่างเปลี่ยนไปสักเท่าใดเขาก็ล้วนมีใจให้คนผู้นี้ เงาดำที่สองภายในใจของเฉียนอี้จือเกิดขึ้นก่อนจี้เซียวกับเมิ่งเสลีจะไปแดนอสูร พวกเราจะไปวันพรุ่งนี้ยอดเขาฉางซุนกับสำนักศึกษามอบให้เจ้าแล้วเมิ่งเสลีกำชับอีชิชู พวกท่านจะไปที่ใดเฉียนอี้จือถามสำนักศึกษาเริ่มเปิดทำการอีกครั้งมีอีชิชูดูแลหานซานไม่มีเรื่องราวอันใดเมิ่งสลีไปแดนอสูรระยะหนึ่งข้าจะตามเขาไปจี้เซียวตอบ เฉียนอี้จือคิดว่าจอมอสูรกลับไปดำรงตำแหน่งก็ชอบด้วยเหตุผลเมิ่งสลีสามารถเข้าพนักยังหานซานตามจี้เซียวได้ เหตุใดจี้เซียวจะตามเมิ่งสลีกลับแดนอสูรไม่ได้แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังไม่วายถ่ายเสียงเย้ยหยัน อยู่ในแดนมนุษย์ท่านเป็นอริยกระบี่เขาเป็นคู่ร่วมบำเพ็ญของท่านอยู่ในแดนอสูรเขาเป็นจอมอสูรและท่านเล่าเป็นอันใด ชายาของเขาอย่างนั้นหรือว่ากันตามคำพูดของผู้คนในแดนมนุษย์นี่มันเกาะชาวบ้านกินชัดๆจี้เซียวไม่นึกโกรธตรงกันข้ามกับยังย้อนถามข้ายังมีคนให้เกาะกินแล้วเจ้าเล่ามีหรือไม่ เฉียนอี้จือใช้พัดปิดหน้าจี้เซียวถ่ายเสียงต่อข้าตายแล้วเกิดกลับมาเกิดใหม่สองครั้งสองคราส่วนเจ้ามีชีวิตราบเรียบมาจนถึงทุกวันนี้แต่กลับยังไม่มีคนให้เกาะกินเฉียนอี้จือนึกเสียใจที่ไปต่อปากต่อคำกับจี้เซียวเขารู้สึกว่าตนเองไม่เคยร่วมวงดูความครึกครื้นนี้ ทุกครั้งที่เอ่ยปากกระเซ้าจี้เซียวล้วนโดนอีกฝ่ายเล่นงานใส่จุดตายกลับเสี่ยวอี้ศิษย์พี่ของเจ้าไม่ใช่อริยกระบี่คนเก่าแล้วยามนี้เขารู้จักวิธีต่อปากต่อคำแล้วพวกเราไปกันเถอะ เพียงชักเท้าเดินไปได้สองก้าวเฉียนอี้จือก็หันกลับมามองอีชิชูไม่ขยับ หนูผีเก็บทรัพย์ก็ไม่ขยับหนึ่งคนหนึ่งหนูมองดูเขาด้วยสายตาไร้เดียงสา สิ่งที่เหมือนกับสายน้ำไหลยิ่งกว่าการใช้จ่ายเงินก็คือเวลา ตะวันเคลื่อนดาราคล้อยเดิมเฉียนอี้จือลืมวาจาเชือดเฉือนกับเงามืดเหล่านั้นไปจนสิ้นแล้ว แต่ไม่รู้เหตุใดเวลาทะเลาะกันทีไรมักหลุดปากพูดมันออกมาเสมอ อันที่จริงเขาเองก็รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันที่ไม่ยอมเอ่ยปากขออภัยก่อนเพราะกลัวเสียหน้า ประจวบก็ต้องปิดบัญชีปลายปี การค้ายุ่งวุ่นวายจึงไม่ได้สนใจวาจาต่อปากต่อคำพวกนั้นอีก เขารอให้อีชิชูมาขออภัยสุดท้ายอีชิชูยังไม่ทันมา พักสันซิ่วก็กลับมาถึงเสียก่อน ชิงไตไม่ดื่มชานางเอ่ยปากอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อม ผู้ฝึกพรตของพรรคซันซิ่วมีอยู่มากมายบ้างก็เป็นสานุศิษย์หนุ่มสาวที่อยู่ในสำนักศึกษาบ้างก็เป็นอาวุโสสอนหนังสืออยู่ที่นั่น สถานการณ์ของสำนักศึกษาเป็นเช่นไรย่อมส่งผลกระทบต่อพวกเขาโดยตรงท่าทีของเจ้าสำนักอีในยามนี้ส่งผลต่อสำนักศึกษา เรื่องนี้ข้ารู้ดีเฉียนไอจือพยักหน้ามีอะไรหรือมีอะไรหรือข้าต่างหากที่ต้องถามท่านว่าเกิดอันใดขึ้นตอนนี้วิชาทักษะพื้นฐานของหนิงเหวย ปฐมวิถีสมุนไพรของส้นเชียนอี้ เขาล้วนสั่งให้มีการสอบวัดผลทุกวันพวกสานุศิษย์ต้องทำข้อสอบภาคทฤษฎีอย่างน้อย3ชุดมากสุด6ชุดส่วนที่เหลือเป็นภาคปฏิบัติเขาถึงกับลงมือเล่นงานไม่ใช่ชี้แนะเหล่าสานุศิษย์ด้วยตัวเองไม่แม้แต่จะรอให้พวกอาจารย์ลงมืออย่างแล้งน้ำใจจู่ๆก็เคร่งครัดเข้มงวดเช่นนี้ เพราะชนเผ่ามารจะบุกเข้ามาทุกคนต้องทำศึกแล้วหรือไรเพราะชีวิตในสำนักศึกษาทุกทนเกินบรรยายเช่นนี้ พวกเราได้ถึงขอร้องให้ข้าพวกเขาจึงได้ขอร้องให้ข้ามารบกวนท่านชิงใต้อดทนกลั้นฝืนพูดออกมาจนจบเฉียนเจินเหรินอริยกระบี่กับจอมอสูรไม่อยู่มีเพียงท่านเท่านั้นที่จัดการเรื่องนี้ได้ที่ข้าไม่พูดกับเขาเพราะข้าเป็นคนอารมณ์ร้อนดีไม่ดีอาจชักกระบี่ทำลายไมตรีที่มีต่อกันสิ้น เฉียนอี้จือรู้สึกหัวโตขึ้นมาทันทีขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าความรับผิดชอบของตนใหญ่โตยิ่งกว่า ไม่ถึงขนาดนั้นประมุขชิงไม่ต้องถึงขนาดนั้นข้าจะไปสั่งสอนเจ้าเด็กนั่นเอง ท่านจะสั่งสอนใครเสียงของอีชิชูดังขึ้นมาจากทางด้านหลังเฉียนอี้จือหลับตาสูดลมหายใจแม้จะรับการสั่งสอนมาดีเพียงใดก็ยังอดบริภาษมารดาอยู่ในใจไม่ได้ เช้าไม่มาสายไม่มาเหตุใดต้องมาตอนนี้ด้วยครั้นเห็นบรรยากาศระหว่างคนทั้งสองชิงใต้ก็ตัดสินใจขอตัวหลบฉากออกมาทันที อีชิชูปิดประตูห้องหนังสือเฉียนอี้จือครุ่นคิดสารพัดวิธีเปิดปากลังเลว่าควรชิงลงมือก่อนหรือยังยังมีวาจาร้ายกาจของจี้เซียวอันใดให้เขาหยิบขึ้นมาใช้ได้อีกอีชิชูจิบชาคำหนึ่งข้าไม่ควรทะเลาะกับท่านเอ๊ะเฉียนอี้จือตะลึงไม่อันที่จริงข้าไม่ควรทำปากไม่มีหูรูดข้าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ข้าทำตัวไร้เหตุผลก่อนอีชิชูรูปจมูกเรื่องนี้คงผ่านไปแล้วใช่หรือไม่ เรื่องมันผ่านไปแล้ว เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็เลิกพูดถึงมันเถิด และเหตุใดยังให้ข้าดื่มน้ำชาเก่าอยู่อีก อีชิชูชี้ถ้วยชาที่อยู่ทางด้านหน้าตนเองพลางยิ้มขื่นขมยิ่งนัก ทั้งสองยิ้มสบตากัน เฉียนอวี้จือรู้สึกคลับคล้ายคลับคลายามที่อีชิชูไม่ยิ้มก็สามารถแสดงท่าทีน่าเกรงขาม โดยไม่ต้องโกรธขึงออกมาได้อยู่หลายส่วน สิ่งที่เขาเรียนรู้มีอยู่หลากหลายบนตัวเขามีเงาของจี้เซียว เมิ่งเซี่ยหลี รวมถึงเงาของหูซื่อและก็มีเงาของตนเองอยู่ด้วยเช่นกัน แต่เพียงแค่เขายิ้มออกมาเงาเหล่านั้นก็หายลับไปจนสิ้นราวกับปลาในที่แหวกว่ายลงก้นสระระลอกน้ำที่กระเพื่อมอยู่เหนือผิวกายจางหาย ไม่ผิวกายที่อยู่เหนือผิวน้ำจางหาย เหลือไว้ก็แต่เพียงดอกบัวชูสลอน อีชิชูยังคงอยู่ในช่วงแรกไม่ว่าใครก็ไม่เหมือนคล้ายเป็นแก้วเจียระไนไร้สี แม้นต้องสีเขียวก็กลายเป็นสีเขียวต้องสีแดงก็ต้องกลายเป็นสีแดง สาดแสงหลากสีใส่ก็ทอประกายสีสันหลากหลายแต่อันที่จริงตัวมันเองกลับไม่มีสีสัน หากให้เจ้าเลือกเจ้าอยากทำสิ่งใดมากที่สุดเป็นเจ้าสำนักหรือเป็นคนว่างงานฝึกกระบี่หรือหลอมโอสถ จู่ๆเฉียนอี้จือก็ถามขึ้น ผู้บำเพ็ญพรตชั่วชีวิตสามารถทำเรื่องราวต่างๆได้กี่มากน้อยเทียบกับคนธรรมดาแล้ว ชีวิตยืนยาวยิ่งนักทว่าหากเทียบกับตะวันจันทราแล้วมันกลับแสนสั้นยิ่งยวด หัวข้อสนทนาเปลี่ยนแปลงรวดเร็วอีชิชูครุ่นคิดไม่ว่าอันใดข้าก็ล้วนชอบธรรมทั้งสิ้น เพราะชอบจึงไม่รู้สึกเป็นภาระ ไว้วันใดข้าไม่ชอบแล้วค่อยหาสานุศิษย์ส่งต่อทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาส่วนตัวเองก็ไปทำสิ่งอื่นที่ชอบ ตัดใจปล่อยวางสิ่งที่อยู่ในกำมือหรือเจ้าคิดว่าตนสามารถปล่อยวางได้จริงกระนั้นหรือ ฝึกฝนหลากหลายพิสูจน์ถึงความว่างเปล่าเหนือมหามรรคาเป็นอาจารย์ทุกยุคสมัย สิ่งเหล่านี้ล้วนดียิ่งเพียงแต่ไม่อาจเทียบกับความโปรดปรานในใจข้า อยู่ๆอีชิชูก็นึกระแวดระวังข้าพูดเรื่องพวกนี้กับท่านห้ามท่านให้คนเอาไปเขียนหนังสือขายเด็ดขาด เฉียนอี้จือหัวเราะเรื่องนี้หาใช่เจ้าเป็นคนตัดสินใจ จบตอนเฉียนอี้จือครับขอบคุณครับ